เช็คพื้นที่ด่วนด้านป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเตรียมรับมือภัยแล้ง ห้าสิบสี่ จังหวัด สี่สิบเอ็ด แหล่งน้ำ โดยนะครับก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะไปรับชมในด้านของข้อมูลข่าวจากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยด้านปภเร่งสูบเติมน้ำเพื่อให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนมีน้ำอุปโภคบริโภคในฤดูแล้งในปีนี้รวมถึงในปีหน้าด้านกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหรือปภกระทรวงมหาดไทยดำเนินโครงการสูบน้ำส่งสู่คลายทุกข์คลายแล้งอย่างต่อเนื่องเพื่อเตรียมรองรับสถานการณ์ขาดแคลนน้ำในฤดูแล้งของปีนี้และปีหน้า สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยใช้เครื่องสูบน้ำสมรรถภาพสูงของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยโดยสูบน้ำเติมน้ำในแหล่งน้ำในพื้นที่พร้อมขยายผลดำเนินการโดยครอบคลุมในทุกพื้นที่ที่มีความเสี่ยงน้ำน้อยเพื่อให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนมีน้ำสำหรับการอุปโภคบริโภคตลอดในช่วงฤดูแล้งของปีนี้และปีหน้า ทางด้านของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหรือปภ ได้รายงานจากสถานการณ์น้ำในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงแม้ว่าฝนจะตกชุกและปริมาณน้ำฝนจะมากกว่าปีที่แล้วก็ตามแต่ส่วนใหญ่ฝนที่ตกในพื้นที่จะเป็นพื้นที่ใต้เขื่อนซะเป็นส่วนใหญ่นะครับส่วนพื้นที่ที่มีฝนตกน้อยก็มีน้ำมาเติมในแหล่งน้ำน้อยเช่นกันจึงเสี่ยงต่อการขาดแคลนน้ำกินน้ำใช้ในช่วงฤดูแล้งของปีนี้จนถึงปีหน้าซึ่งรัฐบาลจึงมีความห่วงใยสถานการณ์น้ำที่จะส่งผลกระทบต่อพ่อแม่พี่น้องประชาชนจึงให้กระทรวงมหาดไทยพิจารณาใช้เครื่องมือที่มีอยู่สูบน้ำไปกักเก็บในแหล่งน้ำที่ขาดแคลนน้ำโดยกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจึงได้ดำเนินการสูบน้ำเพื่อส่งไปกักเก็บในแหล่งน้ำในหมู่บ้านต่างๆเพื่อสำรองไว้ใช้เพื่อการอุปโภคและบริโภค ในการดำเนินการของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยโดยได้มอบหมายให้จังหวัดพิจารณากำหนดพื้นที่ดำเนินการโดยให้พิจารณาร่วมกับอำเภอองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและหน่วยงานระดับพื้นที่ในการสำรวจแหล่งน้ำที่มีความจำเป็นต้องเพิ่มปริมาณน้ำโดยเฉพาะแหล่งน้ำที่มีปริมาณน้ำน้อยและมีความเหมาะสมในการใช้สำหรับเครื่องสูบน้ำระยะไกลควบคู่กับการสำรวจแหล่งน้ำต้นทางที่มีปริมาณน้ำมากหรือเพียงพอจึงแจ้งให้กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยส่งเจ้าหน้าที่พร้อมเครื่องสูบน้ำสมรรถภาพสูงไปยังพื้นที่เป้าหมายและวางแผนการใช้เครื่องสูบน้ำให้สอดคล้องกับสภาพพื้นที่ จากผลการดำเนินการตั้งแต่ปลายเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นมาจนถึงในปัจจุบันในเดือนธันวาคม สองพันห้ ร้อยหกสิบสี่ ด้านกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยได้สูบส่งน้ำไปกักเก็บในแหล่งน้ำแล้วนะครับจำนวน สี่สิบเอ็ด แห่งในพื้นที่ ยี่สิบสาม จังหวัดแล้วนะครับและเหลืออีกจำนวน สามสิบเอ็ด จังหวัดที่ทางด้านปภ.จะได้ร่วมกับบริเวณพื้นที่จังหวัดขยายพื้นที่ดำเนินการให้ครอบคลุมพื้นที่ที่เสี่ยงน้ำน้อยนะครับ ทั้งหมด ห้าสิบสี่ จังหวัดโดยพื้นที่แหล่งน้ำ สี่สิบเอ็ด แห่งในพื้นที่ ยี่สิบสาม จังหวัดได้แก่จังหวัดเพชรบุรี นครราชสีมา ร้อยเอ็ด ขอนแก่น สกลนคร กำแพงเพชร เพชรบูรณ์ ยโสธร อำนาจเจริญ อุดรธานี สุรินทร์ ร้อยเอ็ด ตาก นครสวรรค์ อุตรดิตถ์ พิษณุโลก หนองบัวลำพู ชลบุรี ลำพูน อุบลราชธานี หนองคาย ชัยนาท และลพบุรี โดยปริมาณน้ำสะสมอยู่ที่ สามล้านสี่แสนห้าหมื่นหนึ่งพันสองร้อยแปดสิบห้า ลูกบาศก์เมตร ซึ่งพ่อแม่พี่น้องประชาชนในพื้นที่ดำเนินการ ต่างดีใจที่จะได้มีน้ำไว้ใช้ เนื่องจากในหลายหมู่บ้าน เป็นหมู่บ้านที่ประสบปัญหาขาดแคลนน้ำมาเป็นเวลาต่อเนื่อง นานหลายปี ซึ่งการเติมน้ำในแหล่งน้ำที่มีปริมาณน้ำน้อยของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เป็นการขับเคลื่อนตามมาตรการรองรับสถานการณ์ขาดแคลนน้ำในฤดูแล้งของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จนถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของรัฐบาล ซึ่งให้ความสำคัญกับการเร่งกักเก็บน้ำในทุกแหล่งน้ำให้มากที่สุด และจัดหาแหล่งน้ำสำรองในพื้นที่เสี่ยงขาดแคลนน้ำนะครับ เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนมีน้ำไว้อุปโภคบริโภคตลอดช่วงฤดูแล้งสำหรับการเตรียมสำรองน้ำไว้ใช้ในฤดูแล้งด้วยการสูบระบายน้ำในพื้นที่อุทกภัยไปกักเก็บไว้ในแหล่งน้ำที่มีปริมาณน้ำน้อยเป็นการพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส นอกจากจะช่วยบรรเทาความเดือดร้อนของพ่อแม่พี่น้องประชาชนในพื้นที่น้ำท่วมแล้ว ยังทำให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนในพื้นที่ที่มีน้ำน้อย มีน้ำสำรองไว้ใช้ในช่วงฤดูแล้ง ตอบโจทย์ในด้านของการแก้ปัญหาวิกฤตด้านน้ำในภาพรวมของประเทศ และการดำเนินการนี้ของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ได้เสนอเป็นโครงการของขวัญปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของกระทรวงมหาดไทย เพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชน ภายใต้ชื่อ มหาดไทยสูบส่งน้ำส่งสู่คลายทุกข์คลายแล้ง ขอบคุณข้อมูลข่าวจากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย พยากรณ์อากาศ หก ธันวาคม พยากรณ์อากาศในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงจากประเทศจีน ยังคงแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยทางตอนบน ลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคกลาง มีอากาศเย็นถึงหนาวในตอนเช้า ส่วนภาคตะวันออกจะมีอากาศเย็นในตอนเช้าสำหรับบริเวณยอดดอยมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดมีน้ำค้างแข็งบางพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุด สามถึงสิบ องศาเซลเซียสส่วนบริเวณยอดภูจะมีอากาศหนาวจะมีอากาศหนาวจัดอุณหภูมิต่ำสุด หกถึงสิบเอ็ด องศาเซลเซียสขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนบริเวณประเทศไทยทางตอนบนดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงไว้ด้วยสำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่ปกคลุมบริเวณอ่าวไทยและภาคใต้มีกำลังอ่อนลงทำให้ภาคใต้มีฝนลดลงในระยะนี้โดยฝนที่ตกส่วนมากจะตกทางบริเวณภาคใต้ทางตอนล่างส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยมีกำลังปานกลางบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองพยากรณ์อากาศบริเวณภาคเหนือในวันนี้หกธันวาคมจะมีอากาศเย็นถึงหนาวจะเริ่มมีหมอกเข้ามาในตอนเช้าอุณหภูมิต่ำสุด สิบสองถึงสิบห้า องศาเซลเซียสส่วนบริเวณยอดดอยจะมีอากาศหนาวจะมีอากาศหนาวจัดจะมีน้ำค้างแข็งในบางพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุด สามถึงสิบเอ็ด องศาเซลเซียสส่วนในด้านของภาคตะวันออกเฉียงเหนือในวันนี้หกธันวาคมจะมีอากาศเย็นถึงหนาวในตอนเช้า ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือในวันนี้หกธันวาคมจะมีอากาศเย็นถึงหนาวจะมีลมกระโชกแรงเข้ามาอุณหภูมิต่ำสุด สิบถึงสิบหก องศาเซลเซียสส่วนบริเวณยอดภูจะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดจะมีน้ำค้างแข็งบางพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุด หกถึงสิบเอ็ด องศาเซลเซียสส่วนภาคกลางในวันนี้หกธันวาคมจะมีอากาศเย็นถึงหนาวในตอนเช้าอุณหภูมิต่ำสุด สิบห้าถึงสิบแปด องศาเซลเซียสส่วนภาคตะวันออกในวันนี้จะมีอากาศเย็นในตอนเช้าอุณหภูมิต่ำสุด สิบแปดถึงยี่สิบ องศาเซลเซียส ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันออกในวันนี้หกธันวาคมทางตอนบนของภาคจะมีอากาศเย็นในตอนเช้าเข้ามานะครับส่วนทางตอนล่างของภาคจะมีฝนตกฟ้าคะนองเล็กน้อยแค่ในบางพื้นที่เท่านั้นประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ส่วนมากอาจจะมีที่สงขลาปัตตานีและนราธิวาสอุณหภูมิต่ำสุด สิบเก้าถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตก ในวันนี้จะมีเมฆเข้ามาเป็นบางส่วนอุณหภูมิต่ำสุด สิบเก้าถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียสส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ในวันนี้หกธันวาคมจะมีอากาศเย็นในตอนเช้าอุณหภูมิต่ำสุด สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส ต่อไปเราจะไปดูในด้านของการคาดการณ์พยากรณ์อากาศเจ็ดวันล่วงหน้าจากทางด้านของกรมอุตุนิยมวิทยาจะเป็นเช่นไรเดี๋ยวเราจะไปรับชมรับฟังกันเลยนะครับ ในวันนี้ หกถึงสิบเอ็ด ธันวาคม ความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นที่ปกคลุมประเทศไทยจะเริ่มมีกำลังปานกลางนะครับจากกำลังแรงทำให้บริเวณดังกล่าวอุณหภูมิเพิ่มสูงขึ้นอีกประมาณ หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสจะมีหมอกบางเข้ามาในตอนเช้าในบางพื้นที่แต่ยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาวส่วนบริเวณยอดดอยและยอดภูยังคงมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดอุณหภูมิต่ำสุด ห้าถึงสิบห้า องศาเซลเซียสสำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่ปกคลุมอ่าวไทยภาคใต้และทะเลอันดามันมีกำลังอ่อนลงตลอดทั้งช่วงทำให้ภาคใต้มีฝนลดลงแต่ยังคงมีฝนตกฟ้าคะนองในบางพื้นที่คลื่นลมบริเวณอ่าวไทยก็จะมีกำลังอ่อนลงอ่าวไทยบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณสองเมตรก็ขอแจ้งเตือนพ่อแม่พี่น้องประชาชนบริเวณประเทศไทยทางตอนบนขอให้ดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่หนาวเย็นลงไว้ด้วยนะครับพยากรณ์อากาศบริเวณภาคเหนือ หกถึงแปด ธันวาคมอุณหภูมิจะเพิ่มสูงขึ้นเล็กน้อยจะมีหมอกเข้ามาในตอนเช้าตลอดทั้งช่วงรวมถึงจะมีอากาศเย็นถึงหนาวอุณหภูมิต่ำสุด สิบสองถึงสิบเก้า องศาเซลเซียสส่วนบริเวณยอดดอยอากาศจะหนาวถึงหนาวจัดจะมีน้ำค้างแข็งบางพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุด สามถึงสิบสอง องศาเซลเซียสหลังจากนั้น เก้าถึงสิบเอ็ด ธันวาคมอุณหภูมิจะเพิ่มสูงขึ้นอีก หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุด สิบสี่ถึงยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียสส่วนบริเวณยอดดอยจะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดอุณหภูมิต่ำสุด หกถึงสิบสี่ องศาเซลเซียส ต่อไปเราจะไปดูบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือกันนะครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเช่นกันจะยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาวแต่จะเริ่มมีหมอกบางเข้ามาในตอนเช้าตลอดทั้งช่วง โดยในช่วงวันที่ หกถึงแปด ธันวาคม อุณหภูมิจะเพิ่มสูงขึ้นเล็กน้อยอุณหภูมิต่ำสุด สิบถึงสิบเอ็ด องศาเซลเซียสส่วนบริเวณยอดดอยจะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดอุณหภูมิต่ำสุด หกถึงสิบสาม องศาเซลเซียสหลังจากนั้น เก้าถึงสิบเอ็ด ธันวาคมอุณหภูมิจะเพิ่มสูงขึ้น หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุด สิบสองถึงสิบแปด องศาเซลเซียส โดยบริเวณยอดภูจะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดอุณหภูมิต่ำสุด เจ็ดถึงสิบห้า องศาเซลเซียส ต่อไปพยากรณ์อากาศบริเวณภาคกลาง โดยภาคกลางนะครับจะมีอากาศเย็นถึงหนาวรวมถึงจะมีหมอกบางในตอนเช้าเข้ามาตลอดทั้งช่วงเช่นกันโดยในช่วงวันที่ หกถึงแปด ธันวาคม อุณหภูมิจะเพิ่มสูงขึ้นเล็กน้อยอุณหภูมิต่ำสุด สิบห้าถึงยี่สิบสอง องศาเซลเซียสหลังจากนั้น เก้าถึงสิบเอ็ด ธันวาคม อุณหภูมิจะเพิ่มสูงขึ้นอีก หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุด สิบแปดถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียส ส่วนในด้านของภาคตะวันออก หกถึงสิบเอ็ด ธันวาคมจะมีอากาศเย็นจะมีหมอกบางในตอนเช้า อุณหภูมิจะเพิ่มสูงขึ้นอีก หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด สิบแปดถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑล หกถึงสิบเอ็ด ธันวาคม จะมีอากาศเย็นในตอนเช้า พร้อมกับอุณหภูมิเพิ่มสูงขึ้น หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส ต่อไปเราจะไปดูบริเวณภาคใต้กันนะครับ ภาคใต้ฝั่งตะวันออก ฝนฟ้าคะนองลดลง เหลือ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ภาคใต้ฝั่งตะวันออก ฝนฟ้าคะนองจะลดลง เหลือ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ส่วนมากจะเน้นทางตอนล่างของภาคตลอดทั้งช่วง อุณหภูมิต่ำสุด สิบเก้าถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตก ฝนฟ้าคะนองจะลดลง เหลือ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ตลอดทั้งช่วง ส่วนมากจะเน้นทางตอนล่างของภาคตลอดทั้งช่วงเลยนะครับ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม และอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกัน เป็นไงกันบ้างครับ ในแต่ละพื้นที่ของพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่าน บริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออกรวมถึงบริเวณภาคใต้ สภาพอากาศในแต่ละพื้นที่เป็นไงกันบ้าง มีอากาศเย็น มีอากาศหนาว มีหมอก หรือมีฝน ก็อย่าลืมรายงานสถานการณ์ แจ้งข่าวคอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิปนี้กันได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ